สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของการลบที่ผลลบเป็นเครื่องหมายคละกันนะคะ การลบที่ผลลบเป็นเครื่องหมายคละนี่ทำได้โดยง่ายมาก เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างแรกกันเลย ตัวอย่างแรกนี่เขามีแนวคิดเขียนมาให้ด้วย แต่ว่าฟังครูอธิบายแล้วจะนะคะ อันนี้ก็คือ 4 3 2 8 3 1 6 ลบด้วย 2 8 7 6 4 3 9 เวลาลบเราจะลบในหลักเดียวกันลักษณะแบบนี้ ลบธรรมดา 6 ลบ 9 ลบไปเลยก็คือได้ลบ 3 ใส่ 3 แล้วขีดบนไว้ 1 ลบ 3 ได้ลบ 2 ก็ใส่ 2 ขีดบน 3 ลบ 4 ได้ลบ 1 ใส่ 1 ขีดไว้ติดลบนะคะ ส่วนนี้ 8 ลบ 6 8 ลบ 6 เหลือ 2 ก็ใส่ 2 ธรรมดา 2 ลบ 7 ได้ลบ 5 ใส่ 5 ขีดบน 3 ลบ 8 ได้ลบ 5 ใส่ 5 ขีดบน แล้วก็ 4 ลบ 2 ได้ 2 เสร็จเรียบร้อยจะเห็นว่าตัวนี้ตัวเลขตัวนี้มันยังเป็นตัวเลขในระบบเครื่องหมายคะ หรือว่านิคีลัมสูตรเนี่ยเราต้องแปลงให้เป็นตัวเลขในระบบฐาน 10 ก่อน ตัวเลขในระบบฐาน 10 เวลาเราแปลงเราก็จะแปลงได้ดังนี้ก็คือ จาก 3 ขีดบนตัวนี้ก็หาตัวเลขทบ 10 ของ 3 ก็จะกลายเป็น 7 และตัวต่อไปก็จะเป็นทบ 9 ใช่ไหมคะ ทบ 9 ตัวนี้ก็จะเป็นทบ 9 ของ 2 ได้ 7 ทบ 9 ของ 1 ได้ 8 เสร็จแล้วตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรกับเขาไม่ได้ทบ 9 ทบ 10 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะลดลง 1 ก็จะกลายเป็น 2 เหลือ 1 ตัวถัดไปก็คือเริ่มทบ 10 ใหม่ ตัวนี้ก็ทบ 10 ทบ 10 ของ 5 ได้ 5 ตัวต่อไปก็เหลือทบ 9 ทบ 9 ของ 5 เหลือ 4 แล้วก็ตัวหน้าสุดไม่ได้ทำอะไรก็ลดลง 1 เหลือ 1 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ผลลัพธ์ของการลบที่ได้ของเราก็จะได้เป็น 1 4 5 1 8 7 ตัวนี้นะคะ นี่คือผลลบที่ได้ อ่ะลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะทำพร้อมกันตัวนี้ก็จะเป็น 5 ลบ 9 ได้ลบ 4 จะใส่ 4 ขีดบน 2 ลบ 1 ได้ 1 4 ลบ 6 ได้ลบ 2 แล้วก็ 3 ลบ 7 ได้ลบ 4 7 ลบ 8 ได้ลบ 1 แล้วก็ 6 ลบ 3 ได้ 3 ได้คำตอบตัวนี้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นคำตอบของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงให้อยู่ในระบบตัวเลขฐาน 10 ก่อน ก็คือทบ 10 ของ 4 ได้ 6 ใช่ไหมคะ และตัวถัดไปก็ลดลง 1 ก็จะเหลือ 0 ตัวถัดไปก็จะเป็นทบ 10 ใหม่ ทบ 10 ของ 2 ได้ 8 แล้วก็ทบ 9 ของ 4 ได้ 5 ทบ 9 ของ 1 ได้ 8 แล้วก็ตัวถัดไปลดลง 1 เหลือ 2 เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของคำตอบที่ได้จะเป็น 285 806 หน้าตาแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ดูอีกสักตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ตัวอย่างที่ 43 นะคะ มันมีวิธี 2 วิธี ไม่ต้องสนใจ เราลบวิธีเดียวของเราก่อน 9 ลบ 3 ได้ 6 5 ลบ 8 ได้ลบ 3 6 ลบ 2 ได้ 4 1 ลบ 9 ได้ลบ 8 แล้วก็ 4 ลบ 5 ได้ลบ 1 3 ลบ 4 ได้ 1 โอ้ 3 ลบ 4 ได้ลบ 1 โทษที หน้าตาแบบนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน จะรู้ว่าตัวนี้เป็นตัวเลขลบใช่ไหม ข้างหน้าสุดเป็นลบ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ต้องเป็นค่าลบ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนรูปลักษณะแบบนี้เนี่ย เขาก็จะทำแปลงรูปให้มันกลายเป็นลบก่อน แล้วก็ดึงลบออกมา เสมือนกับว่าเราดึงลบออกมา ข้างในก็จะเป็น 1 1 8 4 บาร์ แล้วก็ 3 6 บาร์ จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนรูปตัวข้างในด้านในตัวนี้นะคะ ให้กลายเป็นในรูปของฐาน 10 ฐาน 10 ก็จะกลายเป็น 6 ทบ 10 ของ 6 ได้ 4 ตัวถัดไปไม่ได้เปลี่ยนก็จะลดลง 1 ได้ 2 ตัวนี้ก็ทบ 10 เหมือนกัน ทบ 10 ของ 6 ได้ทบ 10 ของ 4 ได้ 6 แล้วก็ตัวถัดไปไม่ได้ทำอะไรก็ลดลง 1 เหลือ 7 ทางด้านนี้ก็จะเป็น 1 1 เหมือนเดิม คำตอบที่ได้ก็คือลบ 1 1 7 6 2 4 อันนี้วิธีแรกในการเปลี่ยนรูปนะคะ กรณีที่มันเป็นลบ อันที่ 2 ลบเหมือนกัน เป็น 6 5 ลบ 8 เหลือลบ 3 6 ลบ 2 เหลือ 4 1 ลบ 9 ได้ลบ 8 แล้วก็ 4 ลบ 5 ได้ลบ 1 3 ลบ 4 ได้ลบ 1เป็นรูปนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปโดยใช้ การเปลี่ยน ให้เป็น เครื่องหมายคะทั้งหมด ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคละทั้งหมดตัวแรกเราก็จะเปลี่ยน 6 เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคละก็คือทบ 10 ของ 6 ได้ 4 บาร์ ตัวต่อไปไม่ได้เปลี่ยนเพราะมันเป็นเครื่องหมายคละอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนลักษณะแบบนี้มันจะเพิ่มขึ้น 1 ถูกไหม มันจะบวก 1 ลบ 3 บวก 1 มันก็จะกลายเป็นลบ 2 ตัวถัดไปต้องเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายคละก็คือทบ 10 ใหม่ ทบ 10 ของ 4 ก็คือ 6 แล้วก็ตัวนี้บวกเพิ่ม 1 นะคะลบ 8 บวกเพิ่ม 1 ก็จะกลายเป็น 7 บาร์ แล้วก็ตัวหน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ 1 บาร์ 1 บาร์ เพราะฉะนั้นนี่มีลบเหมือนกันหมดเลย คำตอบของเราก็คือลบของ 1 1 7 6 2 4 นั่นเอง ทีนี้ กรณีที่เป็นตัวเลข ใน รูปของทศนิยม นี่เป็นจุดทศนิยมนะ เป็นจุดทศนิยมเราก็ใช้ธรรมดาได้เลยก็คือ แปลงเป็นตัวเลขในระบบนิคีลำสูตรก็คือ 1 ลงมาเป็น 1 ธรรมดา 8 นี่ก็คือทบ 10 ของ 8 ได้ 2 ทบ 9 ของ 9 คือ 0 แล้วก็ตัวถัดไปไม่ได้ทำอะไรก็คือจาก 0 เพิ่มขึ้น 1 เพิ่มขึ้น 1 ก็บวก 1 ใส่ไป และนี่ก็เป็น 2 แล้วก็ 1 ปกติ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนรูปทศนิยมก็คือมองเหมือนตัวเลขธรรมดาตามตำแหน่งจุดไม่ได้มีความหมายใดๆนะคะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่ 45 อันนี้จะแปลงตัวเลขที่เป็นทศนิยมเนี่ยให้อยู่ในระบบฐาน 10 ก็จะมีลักษณะการแปลงเหมือนกัน ก็คือตัวแรกก็จะเป็นอะไร ตัวแรกจาก 8 ตัวนี้ก็จะเป็นทบ 10 ของ 8 ทบ 10 ของ 8 ได้ 2 ตัวถัดไปก็จะลดลง 1 ถูกไหม ลดลง 1 ก็จะเหลือ 1 อันนี้ก็ทบ 10 ของ 3 ได้ 7 ตัวถัดไปลดลง 1 แล้วก็ตัวหน้าสุดก็คือ 1 เสร็จแล้ว ต่อไปตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนตัวเลข เป็นอยู่ในระบบฐาน 10 ซึ่งมันเป็นตัวลบ มันเป็นตัวลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนรูปให้มันเป็นลบก่อน ลบของ 3 จุด จากที่ไม่เคยมีบาร์ก็จะกลายเป็นมีบาร์ จากมีบาร์ก็จะหายไป มันจะเป็นตรงข้ามกันนะคะ เหมือนลบเจอลบเป็นบวก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็เปลี่ยน 6 ให้อยู่ในระบบฐาน 10 6 อยู่แล้ว ก็ดึง 6 ลงมา 4 ตัวนี้ก็คือทบ 10 ทบ 10 ของ 4 ได้ 6 ตัวต่อไปลดลง 1 เหลือ 0 ทบ 10 ของ 2 ได้ 8 แล้วก็ตัวต่อไปลดลง 1 เหลือ 2 เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลบ 2 8 2.8066 นั่นเอง โอเค ข้อ 47 นะคะ บวกลบตัวเลขในแนวยาวตรงมาหน้าตานี้คละกัน คละกันง่ายเลย ก็คือ 0 บวก เอ้ย 0 ลบ 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 บวก 8 ได้ 7 7 ลบ 5 เหลือ 2 ก็จะใส่ 2 ไปธรรมดาปกติ 1 ลบ 6 ได้ลบ 5 ลบ 5 บวก 4 ได้ลบ 1 ลบ 1 ลบ 4 ได้ลบ 5 ก็ใส่ 5 ติดลบข้างบน 3 ลบ 4 ได้ลบ 1 ลบ 1 บวก 1 ได้ 0 0 ลบ 3 ได้ลบ 3 ขีดไว้ เพราะ 8 ลบ 7 ได้ 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 ลบ 2 เหลือ 1 นะคะ 4 ลบ 3 ได้ 1 1 บวก 5 เป็น 6 6 ลบ 1 เหลือ 5 เพราะฉะนั้นคำตอบของเรา เป็นในระบบจำนวนคละจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ พอเป็น ระบบฐาน 10 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ทบ 10 ของ 5 ก็จะเป็น 5 แล้วก็ทบ 9 ของ 3 ก็จะเป็น 6 ตัวถัดไปเป็นไงคะ ลดลง 1 เหลือ 0 แล้วก็นี่ได้ 5 เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ในรูปของ 5 0 6 5 2 โอเค <coughs> ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของเราก็เหมือนเดิม บวกลบตัวเลขลงมาตามปกติ1ลบ9ได้ลบ8ลบ8ลบ5ลบ8ลบ5ได้ลบ13ลบ13บวก6ลบ13บวก6ได้ลบ7เราก็จะกลายเป็นลบ7 6ลบ9ได้หลักถัดไปนะคะ เราบวกทีละหลัก หลักใครหลักมัน ไม่เกี่ยวกัน ตัวนี้ก็จะเป็น6ลบ9ได้6ลบ9ได้ลบ3ลบ3ลบ4ได้ลบ7ลบ7บวก4ได้ลบ3แล้วก็4ลบ3ได้1 1ลบ3ได้ลบ2ลบ2บวก3ได้1ถูกไหม7ลบ8ได้ลบ1ลบ1ลบ2ได้ลบ3ลบ3บวก1ได้ลบ2แล้วก็3ลบ8ได้ลบ5ลบ5ลบ1ได้ลบ6ลบ6บวก5ได้ลบ1ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ เราก็เปลี่ยนรูปเหมือนเดิม เปลี่ยนรูปของเขา ให้กลายเป็น จำนวนลบนะคะ ก็เปลี่ยนแบบไหนได้บ้าง เปลี่ยนแบบเป็นจำนวนลบทั้งหมดก็ได้ มี3ตัวนี้เปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนก็คือทบ10ของ1ทบ10ของ1ก็คือ9เสร็จเรียบร้อยตัวถัดไปก็ต้องบวกเพิ่มให้เขา1บวกเพิ่มให้เขา1ก็จะเหลือ1บาร์นี่1บาร์เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือลบ11937หรือ เราจะเปลี่ยนรูปในลักษณะของลบวงเล็บ1 2 1ขีดบาร์ใช่ไหมแล้วก็3 7ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันก็คือลบของ7 3แล้วก็ทบ10ของนี้ทบ10ของ1ได้9และ2ลด1ลบลงไป1ก็เหลือ1 1คำตอบเท่ากันไหม อันนี้เท่ากันอันนี้ก็คือ เป็นวิธีการ บวกลบทักษะการบวกลบอันสุดท้ายที่เรา บวกตามหลักแล้วก็ใส่เป็นจำนวนคละได้เลยนี่ก็ง่ายนะคะ สวัสดีค่ะ